ต่อไปหลังจากที่อัดกลีบดอกไม้จันทร์เสร็จแล้ว ก็จะนำดอกไม้จันทร์มาเข้าช่อเป็นช่อดอกไม้ เอิญทำอะไรคะ
ทำดอกไม้ค่ะ
ดอกอะไรคะ
ดอกไม้จันทร์ค่ะ
ดอกไม้จันทร์ทำยังไงเอ่ย ทำยังไงคะ
เอามา เอาเกสรมาทับกับไม้เสียบค่ะ และเอาดอกไม้กลีบดอกไม้มา
เอากลีบดอกเอากลีบดอก
จีบจีบ จีบค่ะ
กลีบดอกอ่าข้างในมีอะไรบ้างคะขิงก่อนที่เราจะเอาเอากลีบมาพันเนี่ยก่อนที่จะเอากลีบมาพันมีอะไรบ้างข้างใน
มีเกสมีเกสร
เกสรไม้จันทร์เกสรไม้จันทร์
เกสรดอกไม้จันทร์แล้ว
เกสรไม้จันทร์ ได้
ได้แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
ไม้เสียบ
ไม้เสียบไม้เสียบพันกับเกสรดอกไม้จันทร์จากนั้นก็เอากลีบแล้วก็ก้านแล้วก็ด้ายมาพันใช่ไหมคะ ใช้กี่กลีบคะ
หกกลีบ
หกกลีบ
อ่าพันต่อเลย
ได้สักดอกหรือยังคะ ได้สักดอกหรือยัง
ยัง
ลุงทำอะไรคะลุง
ดอกไม้จันทร์ค่ะ
ดอกไม้จันทร์เอาให้ใครคะลุง <laughs> อาพี่โก้ทำเป็นด้วยเหรอ อาพี่โก้ ผู้ชายก็ทำได้
ได้
ผู้หญิงก็ทำได้ปานตั้งใจมากแก้มทำอะไรคะแก้ม
ดอกไม้จันทร์ค่ะ
ดอกไม้จันทร์เห็นตัดได้อยู่
ได้มันพันกันหมดเลย
ได้มันพันกันหมดแล้วเหรอคะ อ๋อของกาได้กี่กลีบแล้วคะ
สามแล้วค่ะ
สามแล้ว พันยากไหมคะไมค์
ดอกที่สองทำยังไง
ไม่ค่อยยากค่ะ
คนไม่ยาก
จับคลิปพอลกจับจับจับให้มันมีมันมีเดี๋ยวจับนะฮะก็เดี๋ยวเรา
ของป้านีกำลังจะเสร็จแล้วของป้านีเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะของป้านีเสร็จแล้ว
เสร็จวิธีการ
ตัดชุบเรียบร้อย
นะคะตัดเกสรนะคะตัดเกสรให้มันเล็ม
ตัดเกสร
อ่า
อ่าให้สวยงาม อ่าเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเลือกปันการ
เหลือพันก้านให้สวย
ปันการแล้วก็ธูปเทียนเรียบร้อยค่ะ
อ่า
อ้าวหนึ่งดอก
ตอนนี้พักไว้ก่อนหนึ่งดอกแล้วเดี๋ยวเราค่อยพันก้านกับธูปเทียน